วัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวานะครับ พามา เอ่อ ดูรถนะ มาพามาส่องรถมือสองนะ รถบ้านแท้มือสองนะครับ ก็นี่นะครับ ผมอยู่ในกลุ่มรถมือสองราคาไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับ เนี่ย โอเค คันแรกที่ผมไปเจอมาเลยนะ เป็น Camry คันนี้ครับผม เดี๋ยวผมเปิดหน้าแยกให้ดูนะ นี่เป็น Camry คันนี้ครับ คันนี้ราคาแสนสี่นะครับ ก็นี่นะครับ รายละเอียดก็คือ เนี่ย อ่า บอดี้สวยนะครับ สีเทาแลมโบ สีใหม่นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ วิ่งแน่นนะครับ ภายในเนี่ยโอเคเลย เบาะหน้าหลังไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านะครับ มีวิทยุ มีแอร์ พวงมาลัยปรับได้นะครับ มัลติมีเดีย แอร์แบ็กคู่ จอ มีจอ พวงพรมแคมรี่ครบนะครับ ก็คือ เนี่ย โดยรวมครับ สวยจัด คือผมเข้าไปดูแล้วผมคิดว่า เออ แม่งคุ้ม คุ้มมากอะ แสนสี่คันเนี้ย ก็ผมเคยเคยเอามาให้ดูนะ แคมรี่เนี่ยเป็นรถ รถหรูนะ ถือว่าเป็นรถหรูก็ นี่ครับผมสภาพใหม่มากครับ นี่นะ ดูรูป ดูรูปเอาครับ อืม อ่า ถ้ารูปไม่เต็มขออภัยด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเนี่ย คือสภาพรถสวยมาก <coughs> นี่ครับ อืม เนี่ย ดูล้อแม็ก ดูใส่เบรกอะไรเนี่ย สวยจัดจริงๆนะ คันเนี้ย เออ แม่งแบบสุดอะนี่ครับ สภาพรถนะ แสนสี่คันนี้ครับผม ทะเบียน นี่เป็นทะเบียนเนี่ย หนึ่งหกหกหนึ่ง นี่ทะเบียนสวยด้วยเนี่ย อืม เนี่ย ตัวข้างหลังนะครับ สีเงาเงานะ ตัวแคมรี่นี่ก็เป็นแคมรี่ประมาณปี สองพันสอง สองพันสาม นะ คันนี้น่าจะ สองพันสี่ ผมจะไม่ผิด อืม เนี่ย นี่ครับ นี่ข้างหน้าครับ ใส่เบรกใส่อะไรด้วย คือสภาพเนี่ยหายากนะผมบอก อืม เนี่ย มีเกวัด มีจอ มีอะไรพร้อมครับเพื่อนๆ ข้างในใหญ่มากคันนี้จริงๆ ไม่ได้โม้นะ ลายไม้ดูหรูหรา พรมเดิมครับผม พรมเดิมครับ เบาะไฟฟ้าครับ นี่ครับ ประตูครับ อันนี้มี เอ่อ รอยนิดหน่อยนะครับ มันไปเก็บได้นะตรงนี้ ถ้าไม่ได้ซีเรียสเนาะ <coughs> นี่ข้างหลังกว้าง มีแอร์หลังนะครับ ก็ตามสไตล์ Camry นะครับ ก็รู้กันอยู่นะ อ่ะ ไปเครื่องนะครับ สวยๆนะ บอดี้ก็ตรงนี้ครับ ตามภาพเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับ แสนสี่นะครับ แสนสี่ก็ เอ่อ เบอร์โทรเขาอยู่นี่นะครับ เบอร์โทรเนี่ย คุณโน้ตครับผม ศูนย์แปดสาม ศูนย์เก้าศูนย์ สามเจ็ดสี่หก นะครับ รถมือสองนะ รถบ้านมือสองเนี่ย อ่า แถมป้ายทะเบียนสวยทรง วี ไอ พี ครับผม คันต่อไปกันเลยครับ คันต่อไปเนี่ยเป็น Civic ครับผม คันนี้ ห้าหมื่น บาทครับ ห้าหมื่น บาท Civic ปี ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับผม คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็สภาพภายในตามรูปนะครับ เขาบอกไม่เคยติดแก๊ส อ่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ไม่รับนายหน้าทุกกรณีผมไม่ได้ค่าคอมนะครับ ผมมาบอกก่อนนะที่ผม เอ่ออยู่กลุ่มรถบ้านมือสองเนี่ยผมก็เอามานำเสนอเพื่อนๆเออเจอรถถูกเจอรถสวยอย่างเงี้ยก็ก็เอามาให้ดูนะครับ ไม่ได้บอกตรงไม่ได้ค่าคอมไม่ได้อะไรนะครับ เอามาโปรโมทให้เขาเฉยๆนะ ก็นี้ครับผมคันนี้ ห้าหมื่น บาทนะ ก็ถูกๆเอาไปขับเล่นนะ นี่สภาพเครื่องนะครับ ก็ดูตรงกระจังหน้าดูตรง ไอ้นี้แล้วก็โอเคนะครับ นี่ครับผมสภาพสีนะครับตามภาพนะ ก็ยังถือว่าเงาอยู่นะ กระจกยังสวยนะครับ อ่าอาจจะมีมีรอยบับเบิ้ลนิดหน่อยเขาเรียกอะไรฟิล์มมันตากแดดอะเออ นี่ครับผมตามภาพนะครับ คันนี้ ห้าหมื่น บาทครับผมพวงมาลัย อ่าข้างในตามภาพเกียร์กระปุก เนาะเบาะผ้า อ่า นี่ครับหมดแล้วครับรูปอ่า คันนี้รถอยู่พิจิตรนะครับ เบอร์โทรนี่นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก แปด แปด หนึ่ง แปด แปด นะครับผม ไปคันต่อไปกันเลย คันต่อไปนะครับก็ อ่าเป็น บี เอ็ม นะครับ สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ คันนี้ก็สวยครับผม แสนสามก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น บี เอ็ม อะนะ มันก็รู้อยู่ บี เอ็ม อ่ะ มันช่วงล่างอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องพูดอยู่แล้ว ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันดีนะ นี่ครับผม ตัวนี้ บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม สามหนึ่งแปด นะครับ ก็ข้างในนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยครับผม นี่ข้างหลังกว้างนะครับ ตามสไตล์รถยุโรปนะ เบาะหนัง ก็ประตูก็สภาพโอเคอยู่อย่างที่เห็นครับผม นี่ครับ เบาะหนังก็สวยๆคันนี้ นี่ข้างในนะครับ ข้างในก็เป็นเกียร์ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยก็ดูแข็งแกร่งบึกบึนสไตล์ บี เอ็ม นะครับ เนี่ยเบาะก็ยังดูดีครับผม ทรงยังสวยอยู่นะ ก็ตรงนี้ก็มีที่วางแขนกว้างนะของ บี เอ็ม เนี่ยก็ เครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ ตามภาพที่เห็นนะ เครื่อง บี เอ็ม ดับเบิลยู แท้ครับ นี่ครับผม ก็ดูดีหล่อๆ ดุดุสไตล์ บี เอ็ม นะครับ นี่ข้างหลังนะครับ สภาพสีสภาพกระจกเนี่ยถือว่ายังสวยนะ ล้อแม็กเนี่ยยังโอเคเลยเนี่ย เนี่ยสียังเงาเงาอยู่นะครับ สียังสวยนะ แม็กเต็มไม่มีรอยขูดนะครับ เนี่ย อืม ยางก็ยังโอเคอยู่พอไปได้นะผมว่า คันนี้พอโอเคนะ ผมเลยเอามาให้ดูเนี่ย ก็นี่คอนโซลกลางนะครับ ผมชอบสไตล์พวงมาลัย บี เอ็ม นะ เขาดูแบบแข็งแรงอะนะ อ่า นี่ครับ อืม ก็ สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ อี สี่สิบหก ครับผม ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยว เอ่อ ทักคนนี้ไปเลยนะครับ เสิร์ชในเฟซเลยครับผม ทุกนาทีฉันมีให้เธอเนี่ย เสิร์ชเข้าไปเลยครับ คันต่อไปนะครับ คันต่อไปเนี่ยอ่ะขายรถพร้อมใช้ตรงปกคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับผม เป็น อี เค ปี เก้าเจ็ด นะครับ ก็นี่ครับ เครื่อง วีเทค นะครับ ของของ Civic นะ เป็น Civic อี เค นะครับ คันนี้ เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผม รายละเอียดตามนี้นะครับ ความร้อนนิ่งปกติครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะลำโพงออกทุกตัวช่วงล่างเงียบกริบกระจกไฟฟ้าสมบูรณ์แบบครับผม ภายในสวยนะ สีรถยังอยู่ตามรูป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็เนี่ยแม็กหลังคาฝาท้ายติดสติกเกอร์มาลอกได้นะครับ แม็กสปูนขอบ สิบห้า นะครับผม คันนี้อ่ารถอยู่หนองจอกครับผม ทักไปต่อรองเขาก่อนได้นะ ก็นี่ครับแม็กนะขอบ สิบห้า สภาพรถยังสวยนะครับผมว่าเนี่ย สี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ นี่ดู ก็สภาพโอเคครับผม สวยสวย ถือว่าสวยแหละ ไม่ได้โอเคหรอกนะ คันนี้ดูดี นี่ครับ ติดสติกเกอร์นะ ตรงนี้ลอกออกได้นะครับ ถ้าไม่ชอบนะ ก็เป็นสีเดิมของมันครับผม ตรงนี้นะ กับข้างบนนะ เออ เนี่ยเขาเขาหุ้มสติกเกอร์มาครับผม ก็โอเคนะครับ คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผม เบาะข้างในก็สภาพตามที่เห็นเลยนะครับผม ก็กดรูปให้ดูเรื่อยๆนะ ผมไม่ได้อยากช้าไม่อยากลีลานะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าดูไม่ทันเฮ้ยไปเร็วไป บางคนก็บอกว่าเออไปช้าไป ผมก็ไม่รู้ทำยังไงนะ เออ รถมือสองนะครับ ติดตามได้นะครับ ท่านใดชอบก็กดติดตามไว้นะครับ เอามาให้ดูเรื่อยๆครับผม นะ นี่ข้างในครับผม สภาพตามที่เห็นนะครับ นี่อ่ะ ให้ดูดูไม่ทันก็กดหยุดเอาได้นะครับ นี่ครับ อืม เบาะผ้านะคันนี้ ข้างในเนี่ยถือว่าสวยมากนะ เงามาก เงากว่ารถใหม่บางคันเลยนะ คันนี้ปี เก้าเจ็ด นะ เครื่องครับผม เครื่อง วีเทค ของ Honda ครับ ก็ความอึดความทนทานก็รู้กันอยู่ครับผม นี่ติดเครื่องเสียงมาด้วยคันนี้ <coughs> อ่ารถอยู่นี่ครับ หนองจอกลำลูกกาคลองสิบนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเขาไปได้นะครับ นี่ search ในนี้นะครับ search ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ทักไปถามเขาได้เลยครับ ก็หรือว่า cap หน้านี้ไปให้เขาก็ได้นะครับ เนี่ย cap หน้านี้ไป ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ขาย ผมไม่ได้อะไรนะ ผมเจอแล้วผมคิดว่าเออ มัน มันโอเค ผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ ถ้าท่านไหนชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ ไว้ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ